ทำได้ถึง
วันนี้ก็ทักมาตลอดแต่ผมลงมาเร็วเนี่ย วันที่สอง
ขอบคุณครับท่านนายกสมชายประเสริฐ
Currently, he is an influencer with the channel name. To be your M C for today นะคะก็ Conference I would like to inform you about
สถาปัตยกรรมแล้วก็วิถีชีวิตของชุมชนครับ
นะคะซึ่ง คณะศิลปศาสตร์สาขา Angel Chinese for Digital Communication ตำแหน่ง Miss Universe Thailand สระแก้วปี สองพันยี่สิบสาม มาในชุดบาจูปันจังหรือตึงชาในภาษาจีนฮกเกี้ยน ในอดีตนิยมใช้ผ้าออร์แกนีซึ่งมีคุณสมบัติเป็นผ้าเนื้อบางโปร่งสบายเหมาะ
วัฒนธรรมอย่างที่บอกการท่องเที่ยวมีหลายงานนะครับแต่น่าจะเป็นงานแรกที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมก็ใช้ว่าการโครงการเชิงวัฒนธรรมนะครับจริงๆวัฒนธรรมถ้าเอาตาม นิยามที่ทางราชบัณฑิตกำหนดผมใช้ว่าราชบัณฑิตนะครับผมอิงราชบัณฑิตไว้ก่อนราชบัณฑิตสภาบอกเป็นลักษณะการ ความงอกงามนะครับทางทางสังคมนะครับมันอาจจะมาได้ความกลมเกลียวสามัคคีมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็มี การอนุรักษ์สืบสานนะครับมีการต่อยอดตรงนี้ก็ขออนุญาตนึงว่าต้องใช้อ้างอิงนิดนึงนะครับกลัวเดี๋ยวจะหลุดธีมไปว่าไปบัญญัติศัพท์เองนะครับจริงๆประเด็นนี้ก็ ชื่นชมนะครับว่าสอดคล้องเพราะว่าดูรายละเอียดแม้กระทั่งตรงขอบเวทีก็จะเป็นลายผ้าที่ที่ดูแล้วสอดคล้องกับพื้นถิ่นเรานะครับก็เรื่องสถานที่ก็น่ารักมากผมไม่เคยนั่งแถลงข่าวในอาคารร้อยปี พังงานะครับอันนี้ขอชื่นชมจริงก็จริงๆแล้วตัววัฒนธรรมเนี่ยผมผมเมื่อเมื่อวานเมื่อกี้ถามท่านท่องเที่ยวอยู่ก็ถามผมกี่รอบทีนี้พอถามรอบเดียวเลยต้องคุยเยอะนิดนึงนะครับว่าเอาข้อมูลมาพอสมควรแต่ว่าเป็นข้อมูลที่อาจจะ หลายท่านอาจจะไม่กล้าแย้งผมเพราะเป็นข้อมูลเชิงข้อเท็จจริงนะครับ ก่อนที่จะเกิดไปสู่คำถามนะครับเนื่องจากว่าพังงาเราเรากำหนดตัวเอง positioning ตัวเองเป็นลักษณะเมือง ผมผมมั่นใจว่าสิ่งที่เราไม่มีมันคือสิ่งที่เราได้เปรียบชาวบ้านเขาเพื่อนบ้านเรานะครับมีทั้งเครื่องบินใช่ไหมครับมีทั้งรถไฟ มีทั้งรถบัสที่มีเที่ยวค่อนข้างชัดเจนแน่นอนหลากหลายเราไม่มีอะไรสักอย่างนะเราไม่มีสนามบินเราไม่มีรถไฟผ่านแต่เนี่ยมันก็เป็นจุดแข็งที่บ้านเราทำให้ใครมาคือความตั้งใจจะมา ข้อมูลล่าสุดนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สามสิบหนึ่งพฤษภาคม ตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่แน่ใจว่าท่านใดพอมีตัวเลขไหมครับว่าเราเป็นอันดับเท่าไหร่ของประเทศไทยจำนวนนะครับถ้าว่าได้จำนวน อันดับยี่สิบเจ็ดนะครับหาอันดับแทบไม่เจอเลยในประเทศไทยอันดับยี่สิบเจ็ดของประเทศ